อยู่ต่อกันไปใน EP 2สำหรับการทำยางลบ handmade ซึ่งวิธีการทำนะคะ ก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง และหลังจากคลิปที่แล้วที่เรานวดเนื้อยางลบกันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะนำไปใส่แม่พิมพ์แบบนี้แบบนี้เลยค่ะทุกคนคือจะบอกว่ามันเป็นงานหินมาก เพราะว่าเนื้อยางลบเนี่ยแข็งมากจริง ๆ ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะนวดกันแล้วก็ตามเถอะแอบยากกว่าทำสบู่ handmade กับโจ้ตอนนั้นอีก ทุกคนหลังจากที่เราทำมานานนะคะ ตอนนี้เราก็จ้าดาเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไม่พอใส่รองเท้าบูทนะ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะไปใส่ตู้เย็นกันค่ะ ใช่ค่ะทุกคนอย่างที่ใบบอกเลย ขั้นตอนมันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อยางลบที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยไปแช่ตู้เย็น เราจะทำการแช่ตู้เย็นไว้ทั้งหมด 20 นาทีนะคะ 20 นาทีทุกคน ใบกับเจ้าออเนี่ยก็รอวนไปค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาครบ 20 นาทีแล้ว ไปเอาออกมาดูกัน ใดๆคือมีความรู้สึกว่ามันแอบแข็งอยู่นะทุกคน เหมือนแข็งกว่าเดิมอะหลังจากเรานำไปแช่ตู้เย็นเสร็จนะคะ เราก็จะมาแกะออกจากแบบฟอร์มแบบนี้เลย ซึ่งตอนนี้มันก็ค่อนข้างติดกันเป็นก้อนแข็งมากแล้วนะทุกคน ดูดิดูดิมีแต่อันน่ารักน่ารักแต่แค่นี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าขั้นตอนถัดไป เราจะต้องนำน้องๆเนี่ยไปใส่ในตู้อบ ตู้อบใบหมายถึงเตาอบมันเหมือนกันไหม <laughs> ใช่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเอาไปใส่ในเตาอบ เราจะใส่อยู่ที่อุณหภูมิความร้อน 125 แล้วก็จะใส่ไว้ประมาณ 20 นาที ห้ามเกินครึ่งชั่วโมงเด็ดขาด ในใบคู่มือเนี่ยเขาบอกชัดมากเลยนะว่าห้ามทำนอกเหนือจากนั้น เอาล่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวอีก 20 นาทีเจอกันรอดูคนดูสภาพนั้น นี่ผ่านไปแค่ 10 นาทีเองนะ มันเหมือนจะละลายเลยอะมาค่ะทุกคนแล้วตอนนี้ก็ครบ 20 นาทีแล้ว เราไปปิดไฟแล้วเอาน้องออกจากตู้อบกันใดๆคือตอนแรกใบแอบกลัวนะ กลัวว่าจะทำผิดแล้วน้องละลาย แต่มันก็ได้อยู่ <laughs> รอดอยู่เด้อ แล้วนี่ก็จะเป็นสภาพน้องๆหลังออกจากตู้อบนะคะ ทุกคนมันดูเหมือนยางลบมากๆเลยอะดูเลื่อมๆด้วยดูดิ หรือการที่เขาให้เรานำไปอบนั้นมันจะทำให้เนื้อละลายติดกันแบบทำให้เนื้อจับกันเป็นก้อนแล้วก็เป็นเหมือนยางลบจริงๆอะเดี๋ยวตอนนี้เราจะทิ้งน้องไว้สักพักก่อนนะคะ เพราะน้องร้อนมากใบจับและนิ้วพองเลยและหลังจากที่ทิ้งไว้สักพักทุกคน <laughs> ตอนนี้ใบจับน้องได้แล้วใดๆคือมันนิ่มด้วยนะ feel เหมือนยางลบจริง ๆ เลย นี่เราทำสำเร็จกันใช่ไหม ถึงแม้ว่ารูปร่างมันจะออกมาไม่เป๊ะ100%ก็เถอะ <laughs> แล้วนี่ก็เป็นยางลบทั้งหมดของเรานะคะ เดี๋ยวเราให้เจ้าออไปลองลบกันว่ามันจะใช้ได้จริงไหม ตอนนี้ตัวเล็กก็รีบเขียนชื่อใหญ่เลยเจ้าออบอกว่าตื่นเต้นอยากลองยางลบใหม่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเจ้าออก็ลองลบค่ะทุกคน ตอนแรกก็ลบไม่ได้ก็ตกใจ แต่ลบไปลบมาเฮ้ยมัน work ทุกคนมันลบได้อยู่ สุดท้ายยางลบของเราก็ลบได้จริง ๆนะคะ ใช้ได้ทุกก้อนเลย เย้ เท่านี้เจ้าออของเราก็มียางลบใช้แล้ว